สุดยอดสุดยอดคนเยอะมากมาครั้งที่แรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เลยมา
เก้าหนึ่งไป
งวดที่ผ่านมานี่ไงแบบนี้ดีไหมฉีดแบบนี้
ดี
ดี
ตั้งแต่มาเจิมสี่รอบอ่ะถูกทุกรอบ
เป็นเล่นไหมจริงเหรอ
ก่อนหน้านี้มาลงมือค่ะครั้งที่เก้าค่ะทุกครั้งที่มากลับไปก็จะมีโชคมีลาภ
ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมามีโชคครับถูกเลขสองจำนวนอธิษฐานจิตถึงท่านครูบา
ถูกหวยครึ่งล้านก่อนหน้านี้เกือบล้าน
อันนี้เกือบล้าน
อย่าไปคิดว่าเรามาแล้วเราทำไมไม่ได้ดวงคนเราไม่เหมือนกันเราสายมูเราชอบมู
นี่คืออ่างน้ำมนต์ที่เรียกว่าน่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่สถานีความเชื่อไปสังเกตการในเรื่องพิธีอาบน้ำมนต์นะฮะเชื่อว่าพี่น้องสายมูที่เข้ามาร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีเต็มไปด้วยความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งคลิปของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศพิธีอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีตำรับพระครูบาวชิรินทร์ที่วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีกันครับ
สายมูหลั่งไหลร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีตำรับวัดเดิมบางโดยพระครูบาวชิรินทร์มีผู้ศรัทธาเดินทางมารอร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น
เวลาประมาณตอนนี้คือ เจ็ดนาฬิกาหน่อยๆมีพี่น้องมารับบัตรคิวเกินกว่า สามพัน คิวไปแล้วนะฮะเราจะเห็นแถวเรียงรายและมีเดินเข้ามาอีกด้านฝั่งนู้นอีกนะครับในเต็นท์นี้ก็มีนะครับ
มาจากด่านช้างค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมง
หนูออกจากบ้านตั้งแต่ตีสาม
แล้วได้บัตรคิวยัง
สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตีสามนะ
ตีสามค่ะ
คนสุพรรณมาตีสามนะครับมีความเชื่อเรื่องอาบน้ำมนต์
ไม่ลบหลู่แต่ก็ศรัทธานะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ
คาดหวังอะไรกับการอาบ
ความสุขครอบครัวก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ก่อนหน้านี้มาลงมือค่ะครั้งที่เก้าค่ะทุกครั้งที่มากลับไปก็จะมีโชคมีลาภเราเชื่อมั่นศรัทธามันบารมีมันก็เกิดนะเราเชื่อตรงนี้นะคะเรานับถือของเราเอาอย่างน้อยเราก็สบายใจอะค่ะจะได้หรือไม่ได้โชคลาภมันก็อีกเรื่องหนึ่งตรงนั้นอยู่ที่บุญกรรมทำแต่งมา
เดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นพี่น้องที่มาต่อเป็นสองแถวยาวเข้าไปน่าจะเป็นจุดที่ไปกดรับคิวกันนะคิวสุดท้ายเนี่ยผมอยากรู้จริงๆนะคิวแล้วจะไปถึงที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราดูจากทะเบียนรถก็ได้นี่กำแพงเพชรตากนครสวรรค์นะครับหนึ่งพิจิตรนครราชสีมาสวัสดีครับ
มาตั้งแต่วันศุกร์ครับค้างที่นี่สองคืนนอนใต้ศาลาตั้งใจมาเจิมมืออาจารย์ท่านบอกว่าวันนี้อาบน้ำมนต์ด้วยครบเลยแล้วก็เจิมรถตัวเองด้วยอยากให้มันสิ่งที่แบบไม่ดีในตัวเราออกไปให้มันเจอแต่สิ่งที่ดีในตัวเราเข้ามาเริ่มต้นใหม่ไม่มีความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าเราคิดในสิ่งที่ดีมันก็จะดีกับตัวเรา
สวัสดีครับสายมู
สวัสดีครับผม
มาจากไหน
ผมมาจากปทุมธานีครับอาจารย์ลายมือดวงเศรษฐีห้าครั้งก็รู้สึกดีขึ้นครับหน้าที่การงานและก็ด้านโชคลาภแล้วล่าสุดนะครับเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็มีโชคครับถูกเลขสองจำนวนอธิษฐานจิตถึงท่านครูบาวชิรินทร์ด้วยความศรัทธา
ได้คิวที่
ได้คิวที่ สี่พัน กว่าครับครับผมก็รู้สึกแบบปลื้มยินดีครับที่ได้มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
การอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีนับตั้งแต่ฤดูการเข้าพรรษาผ่านมางดทำการอาบน้ำมนต์มากว่าสี่เดือนจะประกอบพิธีก็คือวันนี้จะอาบน้ำมนต์เป็นรอบสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บางท่านถามพระครูบาว่าถ้าพลาดรอบนี้จะต้องไปรอรอบไหนก็ขอตอบว่าคุณโยมนับต่อไปอีกสามเดือนนั่นคือปีหน้า
ที่มาของการทำน้ำมนต์ดวงเศรษฐีนั้นพระครูบาวชิรินทร์ท่านได้เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปในวัย สิบเจ็ด ปีท่านได้รับการสอนทำน้ำมนต์จากคุณตาบัวอมแย้มซึ่งคุณตาบัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนวลวัดโพบางระมาซึ่งหลวงพ่อนวลนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมคุณตาบัวอมแย้มถ่ายทอดให้เป็นวิชาติดตัวพระครูบาจวบจนปัจจุบันท่านได้อัญเชิญพระคาถาหัวใจดวงเศรษฐีหลวงพ่อแบนปาสาธิโกต้นตำนานบูรพาจารย์วัดเดิมบางมาเสกรวมกับบทพระพุทธมนต์เรียกว่าน้ำมนต์ดวงเศรษฐี
เป็นไงจ๊ะคิวแรกคิวแรกใช่ไหม มาจากไหนเลย
นครสวรรค์ค่ะเมื่อวานมาเจอมือนอนวัดเลยโคตรดีใจเลยตั้งใจมามากเลยเราก็ได้มาสมใจดีใจมาก
ดีใจมากเนาะ
น้ำตาจะไหล
เอารางวัลที่หนึ่งเลยไหมรางวัลนะ
รางวัลที่สองก็พอแล้วแต่ไปแย่งเขาเลย
เอาเฮงๆปังๆนะนี่คือคิวแรกคิวแรกเลยนะ number one เรียกว่าเป็นการปรับรูปแบบในการรับน้ำมนต์ดวงเศรษฐีด้วยจำนวนคนที่เยอะนะตอนนี้ เจ็ดแปดพัน คิวนะครับก็เลยปรับรูปแบบให้เป็นการดูดน้ำจากอ่างน้ำมนต์ผ่านสายยางและให้พี่น้องที่มาต่อคิวนี่เดินผ่านกันให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะครับเราก็เห็นภาพรอยยิ้มของพี่น้องที่ผ่านสายน้ำนะครับก็ทำให้เกิดภาพแบบนี้นะครับแหมสนุกจริงๆ Amazing ไหมล่ะสวัสดีครับสายมู
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เจ๊ไก่แซ่บเวอร์ค่ะ
นี่มาจากไหนเอ่ย
มาจากพิษณุโลกค่ะ
ได้ข่าวว่าได้รับเรื่องราวประสบการณ์ดีๆเหรอยังไงเอ่ย
ถูกหวยครึ่งล้านก่อนหน้านี้เกือบล้าน
อันนี้เกือบล้าน
พระอาจารย์บอกว่าให้ขอกับท้าวเวสถ้าได้สมใจแล้วก็มาแก้บนอะไรอย่างเงี้ยมาเจิมด้วยเจิม
เจิม มาสี่ครั้งแล้ว
ก็ถูก เขาบอกเขาไม่ได้เจิมแบบว่าให้เรางมงายเขาให้เราต้องไปทำมาหากินไม่ใช่ไปนอนแบบไปนอนแบบเมื่อไหร่กูจะถูกหวยอ่ะไม่ใช่เราก็ต้องทำมาหากินด้วยมันอยู่ที่เราศรัทธาจริงๆถ้าเราไม่ศรัทธาเราไม่มาเพราะเราศรัทธาท่านจริงๆแล้วแต่ว่าเขาจะเชื่อแบบไหนแต่เราเชื่อของเราแบบนี้อย่าไปคิดว่าเรามาแล้วเราทำไมไม่ได้ดวงคนเราไม่เหมือนกันคุณอาจจะกลับไปคุณค้าขายร่ำรวยแต่เราเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเราสายมูเราชอบมูถ้าคุณสร้างกุศลบุญก็มาหาคุณเอง
นี่ยังไหลออกมาไม่หยุดนะได้ข่าวว่าถึงหลักหมื่นสวัสดีครับสายมู แบบนี้ดีไหมฉีดแบบนี้
ดี
ดีเป็นไงมีความเชื่อเรื่องการอาบน้ำมนต์ยังไง
ก็ให้ชีวิตดีดี
ให้ชีวิตดีขึ้น
แต่มาเจอมือบ่อยตั้งแต่มาเจิมสี่รอบอ่ะถูกทุกรอบ
เป็นเล่นไหมจริงเหรอ
ไอ้รอบสุดท้ายอ่ะเก้าเก้าศูนย์อ่ะ
เออเออๆขอให้เฮงรวยๆนะจ๊ะกลับไปถูกหวยทุกคน
ตรง
สวัสดีครับ
มาจากนครปฐมค่ะ
นครปฐมได้คิวเท่าไหร่
สี่พันหนึ่งสุดยอดสุดยอดคนเยอะมากมาครั้งที่แรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เลยมา
เก้าหนึ่งไป
งวดที่ผ่านมานี่นะ
ใครที่ติดขัดนะคะมาอาบน้ำมนต์หรือว่ามาเจิมลายมือได้นะคะ
นี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่วัดเดิมบางน้ำมนต์ดวงเศรษฐีตำรับพระครูบาวชิรินทร์ใครอยากจะมาร่วมพิสูจน์ไม่ใช่ระยะเวลาใกล้ๆนี้จะมีอีกนะครับต้องผ่านไปอีกสามเดือนมาเจอกันใหม่อีกทีปักหมุดรอไว้เลยนะครับสายมูต้องมา